ค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในช่วงที่ เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษนะคะ ขอพลังงานชาวราศีเมษทุกๆท่านเลย อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สองสาม วันนี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ พลังงานชาวราศีเมษเป็นอย่างไรคะ Knight of Pentacles อัศวินเหรียญ เด็กถือเหรียญ ชาวราศีเมษ สี่ดาบ ใจเย็นๆนะ นี่คือ สัญญาณของ Earth Sign นะคะ ทั้งอัศวินเหรียญ ทั้งเด็กถือเหรียญ ทั้งสี่ดาบเกิดขึ้น คุณกำลัง คุณกำลังอยู่กับปัจจุบัน คุณกำลังเดินหน้าสู่ความสำเร็จ คุณกำลังได้ทำ ว้าว เจ็ดไม้เท้า ชาวราศีเมษ สองสาม วันนี้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The World งดงามมากๆเลย คุณถือ ความสำเร็จไว้ในมือของคุณ คุณถือความฝันไว้ในตัวตนของคุณ อัศวินเหรียญคือความมั่นคงของคุณ ตอนนี้คุณเชื่อว่าคุณกำลังเดินหน้าไปสู่ความมั่งคั่งจริงๆ เหมือนคุณกำลังเก็บเกี่ยวความสำเร็จประสบการณ์ สู่หน้าที่การงานความสำเร็จนี่คือคุณเลยนะคะ จักรพรรดิค่ะ ราศีเมษ พลังแห่งหมายเลขสี่ พลังงานแห่งความ ความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น จักรพรรดิก็คือจักรพรรดินะคะ นั่นคืออัศวินเหรียญคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องจัดการยังไง วางแผนยังไง คุณรู้ว่าโอกาสบางอย่างที่คุณรอกำลังจะเข้ามาถึง คุณรู้ว่าความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณนะคะ ความ ความเป็นตัวตนของคุณในช่วงนี้นะคะ สะท้อนถึงการตัดสินใจของคุณ สะท้อนถึงการเปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเปิดโอกาสในด้านอื่นๆ สิ่งใหม่ๆ เพราะว่าขึ้นเป็น The World นะคะ The World มันคือการทำสิ่งใหม่ การเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ หรือว่าการเฉลิมฉลองสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ plan ในเรื่องของความสุข plan เรื่องของการเดินทาง plan ในเรื่องของการขยับขยายบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณด้วย เพราะฉะนั้นมันคือสัญญาณบางอย่างที่ออกมาจากภายในของคุณค่ะ ชาวราศีเมษ เพราะคุณรู้ดีว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร คุณกำลัง รู้สึกว่าตัวเองกำลังไปสู่ความสำเร็จหรือว่าการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ เช่นอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันจะได้สิ่งนั้นไหม มันจะตามที่เราคาด หวังไว้หรือเปล่านะคะ แต่แน่นอนคุณต้องมีความหวัง คุณต้องมีความเชื่อ แต่คุณคาดการณ์ คุณไม่ได้คาดหวัง แต่คุณคาดการณ์บางอย่างในสถานการณ์ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วถ้ามันไม่เป็นแบบนี้คุณสามารถทำให้สถานการณ์มันเป็นแบบนั้นได้ หรือว่าแก้ไขหรือว่าทำบางอย่างให้เกิดขึ้นได้ เพราะข่าวดีกำลังมาถึงคุณ นี่คือเซอร์ไพรส์ นี่คือ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ความสุข กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เจ็ดไม้เท้า เราอยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วว่าความมั่นใจแล้วก็ความเชื่อมั่นในตัวตนของคุณ งาน ความสำเร็จข่าวดี การเดินทาง การพักผ่อนนะคะ เหมือนกับว่าบางอย่างในตัวคุณช่วงนี้อาจจะต้องเหมือน เสาะแสวงหาความสุขด้วย ทั้งงานด้วย ทั้ง แพลนอะไรบางอย่างที่กำลังจะมาถึงด้วยนะคะ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเองที่มากขึ้นในช่วงนี้ เช่นความกระตือรือร้น พลังใจ หรือคุณกำลังหมดไฟนะคะ หรือคุณกำลังรู้สึกว่ามันนิ่งเหลือเกินในช่วงนี้ ฉันจะทำยังไงให้มีความตื่นเต้นดี ให้ ให้มีความกระจายพลังงานของการ create สร้างสรรค์ หรือว่าการเดินทางอะไรใหม่ๆดีไหมนะคะ จะมีการเดินทางเกิดขึ้นกับคุณ จะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือว่าการเดินทาง หรือการไปพักผ่อนหย่อนใจกับตัวเองในช่วงนี้นะคะ หรือคุณกำลังเปิดทางที่จะลองทำสิ่งใหม่ชาวราศีเมษ ทำสิ่งใหม่ เริ่มสิ่งใหม่ หรือคุณกำลังนิ่งอยู่เพื่อที่จะรอสถานการณ์บางอย่างที่จะเข้ามา คุณรับมือได้อยู่แล้วนะคะ คุณรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว คุณรับมือกับอะไรที่มันเหนื่อย มันล้า มันยุ่งยาก หรือมันวุ่นวาย คุณรับมือได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือความใจเย็นของคุณในช่วงนี้เช่นกันนะคะ ราชาถ้วย ความใจเย็น ความสุขของคุณ สัญชาตญาณของคุณ บางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่ามีความหมายถึงการรอคอย ว้าว หนึ่งเหรียญ เพราะว่าการรอคอยได้มาซึ่งโอกาสครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตความสุขของชีวิต และเป็นเกณฑ์จังหวะดีมากๆที่คุณจะรู้สึกว่าได้เปิดโอกาสเปิดทางที่จะได้ ได้ทำสิ่งที่ ที่ตัวเองเคย เคยรู้สึกอยากที่จะทำ ความฝันของคุณจะกลายเป็นจริง คุณกำลังโชคดีมากๆชาวราศีเมษ แล้วก็เรียกได้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเป็นช่วงจังหวะ timing ที่คุณรู้สึก รู้สึกอยู่ในห้วงช่วงเวลาของความโชคดีความสุข แล้วก็การเหมือนมีอะไรใหม่ๆที่คุณอยากทำอยากลอง หรือ energy พลังงานของคุณบอกว่า เชื่อมั่นในตัวคุณเองนะ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังถามหา หรือว่าในสิ่งที่คุณกำลังทำ คุณกำลัง manifest โอกาสความสำเร็จมางานมาเงินมาโชคดีมาโชคดีแห่งงาน โชคดีแห่ง การ support offer หรือว่าการได้รับคำตอบ การได้รับข่าวดีจากผู้ใหญ่ การได้รับข่าวดีจากสิ่งที่ทำ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่คุณลงทุนไว้แล้วในชีวิตกำลังจะเกิดผลกำไรนะ ผลผลิตของกำไรที่เกิดขึ้นนั่นคือการเติบโตที่มากขึ้นเงินเข้ามาหลั่งไหลเข้ามา หรือว่ามีเงินทองใช้ที่เข้ามา หรือว่ามีการต่อยอดไปสู่สิ่งอื่นๆที่กำลังจะเกิดขึ้นสำคัญมากๆ เพราะชาวราศีเมษคุณรู้อยู่แล้วว่า โลกคือการเปลี่ยนแปลง โลกไปเร็ว การพัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆ และเหมือนกับว่าบางอย่างที่คุณกำลังใช้ความครุ่นคิดนะคะในตัวเอง หรือการที่จะทำอะไรบางสิ่งจะทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมา สิ่งที่คุณมีความเชื่อบางอย่างในตัวเองมา มันทำให้คุณต่อยอดไปสู่ความสำเร็จหรือว่าจ็อบใหม่งานใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆ หรือว่าการเติบโตสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณรู้สัญญาณอะไรบางอย่างในตัวเอง สิ่งที่คุณคาดการไว้ งดงามมากๆเลย ว้าว เซอร์ไพรส์ โชคดีกำลังจะมาหาคุณ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า ฝัน นะคะ ฝันถึงอะไรบางอย่าง ฝันถึงการเดินทาง ฝันถึงอะไรแปลกๆ หรืออะไรบางอย่างที่มีทรายจากธรรมชาติพลังงานของ Earth Sign มาให้โชคดีกับคุณ มาให้คำตอบอะไรบางอย่างกับคุณ หรือคุณกำลังมีโชคดี โชคลาภในเรื่องของความเสี่ยงชาวราศีเมษ นั่นหมายถึงหนึ่งท่านในนี้ คุณอาจจะซื้อเลขอะไรคุณก็ถูกนะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นบางอย่างที่คุณทำไว้แล้ว สิ่งนั้นกำลังเกิดผลลัพธ์เกิดขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าชาวราศีเมษจะถูกทุกคนนะคะทุกคน ใจเย็นก่อนเนาะ การเฉลิมฉลองบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ งานมั่นหมาย การนัดเดทออกเดทในช่วงนี้ ถ้าคุยกับใครอยู่สี่เหรียญ จงเป็นตัวของตัวเองไว้นะคะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย เงินทองไม่เข้าใครออกใคร จะวางแผนอะไรบางอย่างก็ต้องวางแผนให้ดีในช่วงนี้นะคะ รัดเข็มขัดรัดตึงให้กับตัวเองด้วยนะคะ อัศวินดาบเกิดขึ้น เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็จะต้องเป็นช่วงที่ ต้องลงทุนลงแรงจริงๆนะคะ ถึงจะได้ความสำเร็จมา ถึงจะได้โอกาสใหม่ๆมา หรือว่าจะได้งานได้เงินมานะคะ ได้การเติบโต เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าคุณกำลัง มันเหมือนกับว่า เอ๊ะ ทำไมเราอาจจะต้องหา passion อะไรให้กับตัวเองหรือเปล่า หรือว่าเรากำลังกระตุ้นอะไรบ้างอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมันเหมือนบางอย่างกำลังทำให้คุณถูกกระตุ้นถูก สู่ในทิศทางของการแบบ ถึงเวลาที่คุณจะได้แบบเดินไปอย่างเดินไปข้างหน้าด้วย ด้วย speed อันรวดเร็วแล้วในการที่คุณจะได้ทำโปรเจกต์นั้นผ่าน หรือว่าทำให้คุณได้มีงานมีเงินเข้ามามากขึ้นได้เรียกว่าก็ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจผลักดันให้ตัวเองได้ประสบความสำเร็จมานั่นเอง เพราะว่าอัศวินดาบคือการทุ่มเทเวลาทุ่มเทคุณค่าในตัวเอง ทุ่มเทความคิดความสามารถไอเดีย เพื่อที่จะทำให้ให้สู่ความสำเร็จในในโปรเจกต์ใหญ่หรือว่าอะไรใหญ่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะคะ ชาวราศีเมษสวยงามมากๆ สวยงามมาก เพราะคุณรู้ว่าคุณรอคอยอะไร คุณคุณรอคอยโอกาส คุณรอคอยการเงิน คุณรอคอย สิ่งใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลง การเดินทางใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วเรียกได้ว่าคุณอาจจะได้รับโชคดีจากแดนไกล หรือว่าโชคดีจากการเดินทางกำลังมาสู่คุณด้วยนะคะ เหมือนเป็นช่วงจังหวะดีที่คุณจะได้ ได้คิดทบทวนกับอะไรบางอย่างกับตัวเอง ได้ได้ ฝึกทักษะหรือว่าความสามารถหรือว่าตระหนักบางอย่างในตัวเองว่าคุณมีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ คุณมีความสามารถในด้านนั้นๆ หรือว่าคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ เหมือนบางอย่างกำลังถูกปลุกให้คุณได้ตื่นมาจากความ ความ ตื่นมาให้คุณได้ตระหนักถึงความเป็นจริง หรือความคิดบางสิ่งที่คุณอาจจะเก็บเอาไว้ในใจ แล้วคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่คุณต้องทำสิ่งนั้น ถึงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งนั้น ทุกอย่างมันอยู่ในความคิดของคุณ ทุกอย่างอยู่ในอยู่ใน อยู่ในความรู้สึกของคุณนะคะ เพราะว่าราศีเมษเป็นราศีแห่งความมั่นใจความเชื่อมั่น อิสรภาพในตัวเองอยู่แล้ว เพราะนั้นคุณจงมั่นใจในตัวเองชาวราศีเมษในสิ่งที่คุณกำลังทำ อะไรบางอย่างกำลังจะพุ่งมาหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะ การตัดสินใจการเดินทาง หรือว่าข่าวดีที่คุณกำลังได้เผชิญ และนี่คือเก้าดาบ ออกไปหาความสุขของคุณ ออกไปหาสิ่งใหม่ๆที่คุณรอ ออกไปทำกิจกรรมใหม่ๆ ออกไป พักผ่อนหย่อนใจกับตัวเองนะคะ ชาวราศีเมษ เพราะว่า ถ้าคุณรู้สึกคุณคุณทำงานหนัก คุณทำงานเหนื่อย คุณวนลูปอะไรอยู่เดิมๆ มันจะทำให้เรา ยิ่งทำให้ จดจ่อกับสิ่งนั้น คิดเยอะมากไป กังวลมากไป หรือว่าคิดไปก่อน ก่อนที่มันยังไม่เกิดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคลายบางอย่างกับตัวเองนะคะ เพราะว่าคือ The World เกิดขึ้นแล้วอะคุณจะต้องเหมือนกับ เปลี่ยนแปลง energy อะไรบางอย่างกับตัวเอง เคลื่อนไหวอะไรบางอย่างกับตัวเองสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เจ็ดดาบ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย เชื่อว่าคุณมีแผนสำรองในตัวเอง คุณกำลังมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างเข้ามาสื่อสารให้กับคุณ มีบางอย่างสื่อสารให้กับคุณได้ตัดสินใจบางสิ่ง และก็เชื่อมั่นในตัวเอง แปดเหรียญเกิดขึ้น บางอย่างที่คุณจดจ่อ บางอย่างที่คุณรอ สิ่งนั้นกำลัง กำลังทำให้คุณได้ผลลัพธ์ กับงาน กับเงินก้อนใหญ่นะคะ ชาวราศีเมษ เหมือนโอกาสบางอย่างกำลังจะเข้ามาหาคุณ ขอพลังงานชาวราศีเมษ สองสามวันนี้ The Moon เชื่อใน intuition ของคุณ Trust ใน intuition Justice อะไรบางอย่างกำลังจะเกิดสิ่งที่ใช่ Three of Cups สองไม้เท้า สัญญาณ หนึ่งไม้เท้า Justice สิ่งที่ใช่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏ คุณรู้ว่าผลลัพธ์ของคุณอะไรมันกำลังจะเกิดขึ้น การพูดคุยบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น อย่าปล่อยให้ตัวเองเหนื่อยล้าท้อ หรือว่ามีความกังวลอะไรบางอย่างในใจ เชื่อว่าคุณมีสปีดบางอย่างภายในใจของตัวคุณเองที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าของชีวิตกับสิ่งที่คุณรอคอย Queen of Pentacles แน่นอนคุณกำลังมั่งคั่งร่ำรวย คุณกำลังประสบความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ในตัวคุณเอง และแน่นอนคุณกำลังจะได้ทุกอย่างที่คุณกำลังรอ offer support กำลังจะมานะคะ ทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายสู่ในทิศทางความสำเร็จสิ่งที่ดีในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ชาวราศีเมษ forgiveness การเรียนรู้การให้อภัย การทำบุญทำทาน การปล่อยวาง การอโหสิกรรมนะคะ บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ abundance ความอุดมสมบูรณ์ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเงินทองจะไหลมาเทมา มีจะมีกิจการการงานงานจ็อบเสริมที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่ขอให้คุณท้าทายกับตัวเอง ท้าทายความสามารถของคุณ Ask your angel คุณมีนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องดูแลคุณอยู่ เชื่อใน intuition ของคุณ เชื่อในนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องดูแลคุ้มครองคุณ เพราะนี่คือสัญญาณแห่งความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ เงินทองจะไหลมาเทมา ความสุขที่คุณคุณรอกำลังถูกเติมเต็มกับคุณในตอนนี้ เวลานี้ชาวราศีเมษสวยงามมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ